บ่าวอามกลับมาแล้ว นี้หลวงพี่บ่าวอามก็จะ สึกแล้วนะครับผมอยู่มาแล้วนะครับเก้าวัน ได้อะไรมากกว่าที่คิดแล้วก็ได้เจออะไรมากกว่าที่ไม่เคยเจอ นะครับผมก็ เดี๋ยวจะไปสึกละ
สังลังกาปฏิวรเจมิอาหังวุโสสัมภาอุรานาตุกายโย อปติโยปฏิตาตุยหังมุเรปฏิโก ธรรมยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง
ก็จะต้องอยู่วัดอีก หนึ่งถึงสอง วันนะครับหรือหนึ่งวันนี้แหละผมจะต้องทำความสะอาดวัดนะครับในสิ่งที่ผมเคยพูดไว้ตอนบวชนะครับก็เก็บขยะแล้วก็กวาดโบสถ์แล้วก็ทำอื่นๆนะครับเกี่ยวกับในวัดนี่แหละโอเคครับตอนนี้คือก็สึกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันที่วันที่หกพฤษภาตีห้าสามสิบก่อนบิณฑบาตนะครับคือผมต้องสึกก็รอดูนะครับว่าวันนี้จะมีใครมาบ้างคือผมจัดรถแห่มาแห่เว้ยซึ่งมันต้องเก็บไว้เป็นความทรงจำเนาะว่าครั้งหนึ่งผมเคยได้บวชแล้วก็ลาสิกขาก็คือสึกนั่นเองนะครับเดี๋ยวก็นั่นแหละตอนแรกพระจะให้ไปบิณฑบาตด้วยแต่ว่าไม่ได้ไปละก็ได้อยู่วัดรอจัดเพลให้พระนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราดูบรรยากาศตอนเช้านะครับว่าจะมีใครมาบ้างและใครจะมาคนแรกผมจะรอดูนะครับคนที่บอกว่าจะมาคนแรกดูซิว่าวันนี้เขาจะมาคนแรกหรือเปล่าไป let's go ผมอยากตอกสดสดตอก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 อะตอกสดสดอะตอกตอกตอกผมอยากเสียบสดสด
มา
อันนี้อันนี้ sound check นะครับเดี๋ยวผมร้องจริง
เอา
ตอกไข่ตอกไก่ตอกหมูตอกการู้ไหมผมอยากตอกสดนะบ่าวอามรักเดียวจริงใจผมพร้อมดูแลสาวๆทั้งหมดนะบ่าวอามแล้วก็เป็นคนดีอกหักกี่ทีไม่มีตลอดโดนไอ้หน้าหล่อแย่งไปทุกทีโดนโดนโดนตอกสดสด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 แล้วก็เสียบสดสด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 แล้วก็ตอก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 แล้วก็ไปเสียบเสียบเสียบ
อ่ะตอนนี้ผมเจอคนมาหนึ่งคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โหคือสามวันแรกนะมีวันสุดท้ายนะครับเขามาวันคนผมไม่เห็นนะครับวันที่สองเข้าวัดมาตอนจบงาน <laughs> วันที่สามมาคนแรก
คนแรกนะวันนี้คนแรกนะครับน้องๆบอกแค่นี้ ผมมีเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเสียงเพี้ยนๆนิดนึงนะ
ใช่เหรอ
อันนี้คือซ้อมซ้อมไง
ใช่เหรอ
ใช่ซ้อม
มาผมร้องเพลงผมได้ป่ะ เฮ้ยผมเห็น เอฟ ซี ใส่เสื้อป่าบอลเต้นเพลงนี้เต็ม TikTok เลยนะ
ใช่เหรอ
เออ
ครับตอนนี้ป๋าบอลมาถึงคนแรกนะครับผม
ดูไว้นะน้องๆ
ใช่วันนั้นบอกว่าจะมากี่โมงนะ
วันนั้นเอาจริงนะน้องวันนั้นรถพี่เสีย จริงผมเปิดมาควันท่วมเลย บี เอ็ม ผมเนี่ย
โอ้โหสุดยอดสุดยอดโอเคครับเดี๋ยวรอดูว่าใครจะมาต่อแล้วเจอกัน
เจอกันครับผมอ๋อน้องๆครับคอมเมนต์น้องๆว่าไง คืออะไรครับ
เฮ้ยเสียงอะไรเนี่ย เฮ้ยผมร้องเพลงนี้อันนี้ซ้อมนะยังไม่ได้เอาจริงนะเสียงอาจจะอับนิดนึงนะครับลูก
นี่อันนี้นี่เป็นทิดอาร์มแล้วใช่ปะไม่ได้เป็นพระแล้วใช่ปะ
ใช่ ใช่ใช่
เสียงจังไรอะไรบ้าง
ไปร้องเพลงกันหน่อยไหม
โอ้
เนี่ยผมเปิดให้แล้วเขาแก่เรียบร้อยแล้วโอ้
ไม่ผมลิปซิงก็พอ
เอาสักสักนิดนึงอะเดี๋ยว
ให้ดูเขาล่าเริงนะวันมันเป็นพระเขาสงบนะ
ปกติมันต้องอย่างนี้ไงแบบ
อืม
ทำอะไรไม่ได้ไง
แล้วผมทำคลิปแบบเออหลวงพี่หลวงพี่ไม่ถนัดเท่าไหร่
ป่าวันมามา
ทิดเมียมา
เอฟ ซี บอกว่าขอหนึ่งท่อน
ใช่เหรอ
ขอหนึ่งท่อนท่อนเดียวพอเดี๋ยวบอกพี่เขาให้อะท่อนเดียวเอาท่อนที่แบบว่าปกติไงที่ว่าร้องสวัสดีครับสุดหล่อมีอะไรหล่อเนี่ยกูต่อยฟันหล่อไม่ว่าหมอฟันผุอ่ะเอาท่อนนี้พอเอาหน่อยเอาหน่อย
สวัสดีครับสุดหล่อ
เขินนะหลวงพี่
มีเพลงเผื่อมายืนข้างๆมา
โอ
อันนี้นึงนิดนึงอันนี้นึงนิดนึงนิดนึงอันนี้นึงอ่ะถือว่า
้
เอฟ ซี ขอแอบร้องกันหลังรถก็ได้เดี๋ยว
เนี่ยไม่ผมเอาไม้แล้วเดี๋ยวลองหน้ารถ
อ่ะได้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 โอเคโอเคเอาได้นะทุกคนรอดูป่าบอลร้องเพลงตัวเอง
แต่แต่เดี๋ยวลองในรถนะแอบแอบ
เอามันสัญญาณไม่ถึงไง
ใช่เหรอ
นั่งนั่งตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวผมอัดตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวไปร้องในห้องน้ำก็ได้ห้องน้ำวัดอะ
ฮะ
โอ้นี่
เฮ้ยพี่ครับขอหนึ่งท่อนได้ไหมเพลงสุดหล่อ เฮ้ย นี่เพลงคุณใช่ปะ
เฮ้ยมันคุ้นๆนะ
อันนี้เนี่ย
เฮ้ย สวัสดีครับสุดหล่อมีอะไรหล่อต่อยฟันหล่อไปบอกหมอฟันผุ พอแล้ว
เอา ฟันผุมาครับสุดหล่อที่เธอเคยบอกถึงแบบไปโรงพยาบาลแล้วครับ
เฮ้ย เอาจริงป่ะผมจำเนื้อเพลงไม่ได้ สุดหล่อสวัสดีครับสุดหล่อ
อันนี้ถือว่าสดแล้วนะ
สุดมาก
สดเลยนะ โอเคครับทุกคนผมร้องเพลงให้ฟัง หวังว่ารอบสุดท้ายแล้วนะจำเนื้อไม่ได้เลยโอ้เล่าเพลงไปปีแล้วจำเนื้อไม่ได้เลย
ไปอยู่กับป่าบอลได้อย่างเงี้ย
อ่ะพี่พร้อมแล้ว งูตอกกาไหมเฮ้ยเอามามามา
มาดูอะไรรออะไรอยู่ครับเนี่ยน้องๆ
เฮ้ยตอกไก่ตอกไก่ตอกหมูตอกการู้ไหมผมอยากตอกโตนะบ่าวอามรักเดียวจริงใจผมพร้อมดูแลสาวๆทั้งหมดอะบ่าวอามแล้วก็เป็นคนดีอกหักดีไม่มีตลอดโดนไอ้หน้าหลอกยังไปทุกทีโอเจอตอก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 แล้วก็เตรียมตอก
ไปผมร้องไม่ได้ว่ะเฮ้ยแม่งกูเริ่มเครียดแล้วนะ กูเริ่มเครียดแล้ว
ตอกไข่ตอกไก่ตอกหมูตอกการู้ไหมผมอยากตอกสดนะบ่าวอามรักเดียวจริงใจผมพร้อมดูแลสาวๆทั้งหมดนะบ่าวอาม ผมอยากตอกสดสดอะตอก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 อะตอกสดสดอะตอกตอกตอกผมอยากเสียบสดสดอะเสียบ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 อะเสียบสดสดอะโคตรเหนื่อย
บ่าวอามกลับมาแล้ว ก็วันนี้นะครับผมได้สึกแล้วก็คือตั้งแต่เมื่อเช้านี้เนาะก็คือผมผ้าเหลืองอยู่ตอนนี้ก็สึกแล้วนะครับยังเป็นทิศอาร์มอยู่ครับยังต้องมาอยู่วัดอีกหนึ่งวันนะครับผมตอนนี้ก็มีเพื่อนมาเยอะนะครับนี่ดูเลยอาบอลและทีมงานนะครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสุดหล่อมีแลหล่อเดี๋ยวก็ต่อยฟันหล่อไปหมอฟันผุ
หล่อที่เธอบอกสึกอะไรต่อ
กูพาไปอุดฟันผุมาครับหน้าเป็นไงเจ้าของเพลงร้องได้ปะ
อุ้ย นี่เจ้าของเพลงเองด้วย
ใช่ใช่ใช่ก็คือมาเยอะนี่พระพี่ปทุมบุตรก็มานะ
แกงปลาทู
ไหนร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง
อาช่วยก็ดูแอมคือเอา
พอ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 โอเคครับก็มาแค่นี้ก็คือไม่ได้มาคือมีครอบครัวนาแมนชาแนลกับแฝดน้องเด้งๆนะครับนาแมนชาแนลป่วยนะครับผมนั่นแหละมาไม่ได้แล้วก็แฝดน้องเด้งๆแม่ป่วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเลยว่าการแห่กลับของบ่าวอามเนี่ยมันจะตึงขนาดไหนอาจจะมีน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับลุยยูฮู
ตอกไข่ตอกไก่ตอกหมูตอกการู้ไหมผมอยากตอกสดบ่าวอามรักเดียวจริงใจผมพร้อมดูแลสาวๆทั้งหมดบ่าวอามนั่นก็เป็นคนดีอกหักกี่ทีไม่มีสลดโดนไอ้หน้าหล่อแยกไปทุกซีนโอเตอร์คนดีผมไม่สดตอกสดตอกสดตอกสดแล้วก็เสียบ
ขอไอ้เท คนกูเนี่ยคงสงสารจนมาเจอกูเลยเทจะไรเคยตายมองเชเมื่อไรจะไม่ว่างเวงคนตายต้องช่วยกันเองจบเองผู้ไอ้ที่หักคอ
อีกอ่อนกว่ากล้องครับ
หัวใจสิเพกลงมากัน
บอก
กุหลาบดอกนี้
ร่างนั้นหายไปไหนแล้ววะ
ยังยังไม่ได้ feel มันยังไม่ได้ feel
ยังไง เป็นยังไง
มันยังไม่ได้ feel
ยังไม่ได้ feel
ใช่
มันเป็นยังไงวันนี้เป็นยังไง
ยังไม่ได้ feel
กุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจแต่จังใดก็บอกเคยสมหวัง มาแทงหัวใจจังใดจะมาคอยพบ บอก บ่มีใครให้ก็บอกเป็นยา จบ
โอเคกลับบ้านนะผมเสร็จแล้วแค่นี้แหละไม่มีอะไรหรอก
แต่ว่าเขาที่สูงกอดน้อง
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินกลับบ้านนะครับครับตอนนี้ ตกงานแล้วล่าสุดเข็นรถแห่นะครับโอ้โห ว้าวุ่นเลยเข็นรถแห่กลับบ้านประมาณห้าสิบโลครับน้องโคตรเวอร์ ดูดิ รถแห่พังเปล่าวะ ทำไมกูได้เข็นวะ รถเคลื่อนหายหมดเลยดูดิ
ตอกสดสดอะตอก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 อะตอกสดสดอะตอกตอกตอกผมอยากเสียบสดสดอะเสียบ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 อะเสียบสดสดอะเสียบเสียบเสียบผมอยากตอกสดสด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 แล้วก็เสียบสดสด
กูได้แดง ก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะร้องเพลงอันนี้คือร้องเวอร์ชันเอาจริงนะทุกคนแบบไม่ติดตลกนะเดี๋ยวเราฟังว่าเพลงบ่าวตอกสดเวอร์ชันฉบับร้องสดๆเนี่ยจะเป็นยังไงจะมันหรือเปล่าเดี๋ยวมาฟังกัน
เอ้ยตอกไก่ตอกไก่ตอกหมูตอกการู้ไหมผมอยากตอกสดอะบ่าวอามรักเดียวจริงใจผมพร้อมดูแลสาวๆทั้งหมดอะบ่าวอามแล้วก็เป็นคนดีอกหักกี่ที่ไม่มีสลดโดนไอ้หน้าหล่อแย่งไปทุกทีโดนแต่คนตอกสดสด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 แล้วก็เสียบสดสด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 แล้วก็ตอกสดตอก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 แล้วก็ไปเอ้าเสียบเสียบเสียบแล้วก็ไปไป ผมอยากตอกสดสดอะตอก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 อะตอกสดสดอะตอกตอกตอกผมอยากเสียบสดสดอะเสียบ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 อะเสียบสดสดอะเสียบเสียบเสียบผมอยากตอกสดสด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 แล้วก็เสียบสดสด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 แล้วก็ตอกสดตอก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 แล้วก็ไปเอ้าเสียบเสียบเสียบแล้วก็ไปไปตอกสดสด ตอกสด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 ผมอยากตอกสดสดเฮ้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 ตอกสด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  กูชอบคนมันอยากจะตอกคุณอย่ามาหลอกให้ผมหลงรักอะทักแชทไปไม่ค่อยตอบเอ็นออนตลอดอะไรกันวะแอดมานึกว่ามีใจที่ไหนกันได้เธอนั้นมีสูตรเธอสามเล่นบาคาร่าไม่จ้าโอ้จ้าบ้าตายผมหัวจะปวด ฝากน้อโดนไหมอะไรกันวะผมไม่เข้าใจเธอบอกให้ add ไลน์มาถ้าผม add ไปผมจะได้ตอกไหมนะผมจะได้ตอกไหมครับผมจะได้เสียบไหมครับตอกสดสดอะตอกตอกตอกผมอยากเสียบสดสดอะเสียบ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 อะเสียบสดสดอะเสียบเสียบเสียบผมอยากตอกสดสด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 แล้วก็เสียบสดสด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 แล้วก็ตอกสดตอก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 แล้วก็ไปเอ้าเสียบเสียบเสียบแล้วก็ไปไปตอกสดสด
อ่าจบไปแล้วนะครับกับผลงานเพลงตอกสดของบ่าวอามนะครับ ตอนนี้ก็เป็นทีมอาร์มนะครับผมขอบคุณทุกคนที่มานะครับแม้จะไม่มีใครมาก็ตามนะครับผม
สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาร้องเพลงใหม่ให้บางตอกสดฟังนะครับวันนี้
เพลงสุดหล่อครับ
เพลงสุดหล่อเวอร์ชันร้องสดนะครับ No Auto Tune นะครับ mix สดๆตรงนี้เลยไม่ได้ mix ปะไม่ mix ใช่ไหม
ไม่ mix สดๆเลย
อ่ะมาดูซิว่าเสียงป๋าบอลจะเพราะแค่ไหน
สวัสดีฮะสุดหล่อมีไรหล่อเดี๋ยวกูต่อยฟันหล่อไปโบหมอฟันผุสุดหล่อที่เธอบอกสุดกูพาไปอูดฟันผุมาครับสุดหล่อที่หล่อเธอฟักกูเดินเตะปักเด่นมันแล้วครับสุดหล่อที่เธอ love นักกูส่งโรงพักโดนขังแล้วครับสุดหล่อที่บอกเป็นมิตรกูใส่ยาพิษในแก้วแล้วครับสุดหล่อที่เคยวันไหนก็แดกเซอร์ไนชักตายแล้วครับสุดหล่อที่เธอเคยอวดกูกำลังตรวจไปทำให้ครับสาวสวยรังสิตที่หายเขาเรียกทนายส่งหมายแล้วครับ คอนโดเขาอยู่รังสิตหลังไฮไลท์ปิดดูเด็ดพิกไหมครับกฎเหล็กกฎสำคัญวันไหนคือวันต่อไปไม่รู้จักนะครับติดหนี้เขาว่าต้องใช้แต่ถ้าติดใจเบิ้ลได้ไหมครับรังสิตเขาว่ามันลายงั้นเก็บเรือยายบ้องเขาไหมครับ
เป็นไงครับน้องๆดูดินี่ขนาดป๋าบอลร้องสดนะครับเสียงโคตรเพราะครับน้องๆมีใครอยากให้ป๋าบอลไปร้องคอนเสิร์ตไหนก็ลองแท็กมาได้นะติดต่อป๋าบอลเลยนะครับรับงานคอนเสิร์ตอยู่นะครับผม
โอ้
<laughs> ติดต่อป๋าบอลเลยนะครับผมไงไงรู้สึกไงรู้สึกไงร้องเพลงตัวเองครั้งแรก
รู้สึกตื่นเต้นครับอันนี้ลองที่แรกที่เดียวเลยนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะไม่มีที่อื่นแล้ว
งั้นก็ใครได้ฟังคลิปนี้ก็คือเป็นบุญหูมากเลยนะ
ไม่ไม่แต่อันนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะ
ฮัลโหลครับร้านเหล้ารังสิตเหรอครับอ๋อจ้างป๋าบอลนะครับอ๋อโอเคครับ
โอ้โห
เฮ้ยงานเข้าแล้วว่ะ
นี่ผมอยากตอกโซดซดเดี๋ยวผมไปร้องเพลงนี้
เฮ้ยเพลงใครวะ
ไม่รู้
ไม่รู้จักเลย
ตอกโซดเนี่ยโลนเสื้อขาวน้องๆดูหน่อยดิคอมเมนต์ลั่นหน่อยดิใครวะน้องๆ
ใครวะหัวโล้นขาวๆเดี๋ยวไปถามเขาก่อนนะ
เออ
โอเคนะ
ได้ไปหาตัวให้ทีนะ
โอเคได้ครับเดี๋ยวผมไปหาตัวก่อนใครแม่งหัวโล้นขาวๆวะ ใครวะใครวะประธาน
ก็นั่นน่ะดิ
ใครวะ
ดูดิ
เออใครวะไอ้โฟมึงรู้จักคนหัวโล้นขาวๆปะ
ไม่รู้
ไม่รู้มึงรู้ปะขาวๆหัวโล้นใครวะ
ไม่รู้ถามเลยค่ะ
เลขาบอลตอบหน่อยครับ
ไม่รู้ไม่รู้จักไม่รู้จัก
วันนี้คือรู้สึกสนุกมากๆเลยนะครับ ก็หลังจากที่ผมเนี่ยตั้งใจบวชมาทั้งหมด เก้า วันนะครับ ก็ได้อะไรหลายอย่างมากนะครับผมไม่ใช่แค่บวชเฉยๆนะคือได้ศึกษาธรรมะได้เข้าถึงพระธรรมนะครับ อาจจะไม่ลึกซึ้งมากแต่ก็เคย เคยนะ เอาคำว่าได้เคยสักครั้งหนึ่งในชีวิตลูกผู้ชายนะก็คือ นั่นแหละบวชนะครับผม ก็อยู่วัดมาทั้งหมด สิบ วันนะครับ รวมวันนี้ก็เป็น สิบเอ็ด วันนะครับ คืออยู่แบบ สิบเอ็ด วันเลย ช่วงที่บวชก็เจออะไรหลายๆอย่างนะครับ แต่สิ่งที่ผมยังไม่เจอก็คือ สิ่งที่มองไม่เห็นนะ หลายคนอาจจะแบบพระไม่เจอนู่นนี่นั่นสำหรับผมยังไม่เจอนะ หรือว่าวันนี้ผมจะเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ อาจจะช่วงต้นคลิปอาจจะไร้สาระสักนิดนึงนะ แต่ก็เป็นการอืม จะว่ายังไงอะ เป็นสิ่งที่ผมตั้งใจจะทำก็แล้วกันนะครับ คืออยากให้ทุกคนสนุกเนาะ ได้เห็นป๋าบอลร้องเพลงตัวเองร้องสดๆนะครับ คือเสียงเพราะมาก แล้วผมก็ได้ร้องเพลงของตัวเองด้วยนะครับ เป็นเพลงตอกสด กับเพลงสุดหล่อครับก็แล้วกันนะครับ ผมก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่ในเวอร์ชั่นบ่าวอามที่ ดีกว่าเดิม อาจจะดูไร้สาระเป็นบางครั้ง แต่เวลาผมตั้งใจทำอะไรแล้วเนี่ยคือผมทำสุดนะครับผม คือบวชก็บวชสุด อยู่วัดก็อยู่แบบสุดๆอ่ะ คือต้องทำให้ได้นะครับผม หลายคนเนี่ย อาจจะว่าหลวงพี่บ่าวอามนี่ไม่สำรวมเลย อาจจะมันเป็นบุคลิกอีกบุคลิกหนึ่งซึ่งผมแบบปรับตัวไม่ทันนะครับ เรื่องคำพูดคำจาอะไรเงี้ยอาจจะไม่สุภาพนะ แต่ก็ผมเต็มที่แล้วครับ นั่นแหละก็รู้สึกดีนะ ผมได้เห็นอะไรหลายอย่างเนาะ ก็ได้ออกกิจนิมนต์กับพระด้วยนะครับ ถือว่าเป็น ประสบการณ์ก็แล้วกันนะ คือผมเคยแต่ไปร่วมงานไง แต่รอบนี้ผมได้ไปเองนะ ออกกิจนิมนต์ไปสวดนู่นสวดนี่สวดนั่นนะครับ ทุกคนหน้าที่ลูกผู้ชายผมทำครบแล้วนะ ก็คือบวชทดแทนคุณพ่อแม่ เกณฑ์ทหาร เรียนหนังสือให้จบ มีงานทำ เอาตัวให้รอด ห้า อย่างนี้คือถ้าทำได้ก็ถือว่าสุดละนะครับผม สำหรับครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับผม ก็สำหรับ เอฟ ซี คนไหนที่อยากจะบวชนะก็ตั้งใจนะครับผม มันไม่มีอะไรยากหรอก ไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะเจอผีไหมเจออะไรไหมก็แล้วแต่คนนะครับ แต่ผมไม่เจอแค่นั้นแหละ โอเค ทุกคนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คืนนี้ผมต้องนอนวัดอีกหนึ่งคืน แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นบ่าวอามคนเดิมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย